EA Sports. It's in the game.
โอเคเข้ามาแล้ว สวัสดีครับ อยู่กับผม 9594TY นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด Division ให้ดูนะสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะครับ คู่แข่งใน Division ผมรออยู่เนี่ย ผมจะมาขึ้น World Cup 3ให้ได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะลงอีกแหละ ที่ผมทำอัดวิดีโอไว้นี่แม่งโคตรค้าง เข้าเลยละกัน <coughs> คือถ้วยครับ ถ้วยเขากับถ้วยผมนี่ไม่ได้ต่างกันเลย ดูดิ เขาได้เยอะกว่าผมอ่ะ เข้ามาแล้ว นี่นะครับทีมผม นี่ฮาแลนด์อะเอาดิ ฟันเดอร์ซา ฟันเดอร์ซาผมก็มี ฟันเดอร์ซา แต่ฟันเดอร์ซาเลเวลผมมัน20ไง ผมไม่รู้นะว่าไอ้ลูกศรนี้มาได้ยังไง ผมบอกเลยยิง นี่ประตู พี่ดำครับ พี่ดำ พี่ดำใจดีครับ ใจดีจัด ยิงเข้า โอ้ยแบตเหลือ10โห
ดีกับยายนะ ดีกับยายแล้วเหรอลูก
นี่ครับ โอ้ พี่ดำได้ครับ โอ้ย พี่ดำไม่
เองเนี่ยมาตื้อน้ำหอมดิ
ยังไง พี่ดำวิ่งครับ พี่ดำ อือหือ ส่งให้ฮาแลนด์ยังไง
ปางกินโก
อ่ะ จังหวะนี้ โอ้โห ฮาแลนด์มัน ใช้ลูกหลอก
เอาหลับไหม
โอ้โห เนี่ย คอยดูนะ เดี๋ยวเขาเนี่ย ไอ้ฟันเดอร์ซาผมโคตรเหนียว นี่ เอาดี เอาดี
ทำฟันดึงเลย ลองมันเหยินเลย
โอ้ค้างค้างครับค้าง
โอ้ยไม่กินเหรอขอกินได้ไหม
โอ้โหค้างจัดเลย
แม่ขอกินได้ไหม
ยังไง
แม่ขอกินได้ไหม
ยังไง เตะไหมนี่ไม่เข้าครับไม่เข้า
แม่
ได้
<laughs> ดูจากทรงน่าจะชนะ
โตฮะ
สวย สวยไปครับฮาแลนด์เอ้ยไม่ใช่โรนัลโดไป
ตังเรียกพ่อก่อน เรียกพ่อก่อน
โอ้โหโรนัลโดมันใช้ลูกหลอก ดีนะ
แม่พ่อ
โอ้โห
เดี๋ยวเรียกเองอ่ะ
ยังได้อยู่ ยังไง
พ่อ
เอาพี่ดำ
เรียกพ่อก่อน
เอาแย่งเขาสิครับ
แม่พ่อ
ผู้ สวยไปไป
เก่งจังเลย
ส่งให้โรนัลโด
เบียร์
เอ้ยไม่ใช่โรนัลโดดิ
ลูกเรียกมึงอ่ะ
โรนัลโดนั่นแหละ โรนัลโดจะเตะไหมไม่เตะนะ มันสกัดขา
พ่อ
มันสกัดบอลได้ไง
เก่งเฮ้ย
เรียกยายก่อนเรียกยายก่อน
ยังไงครับโอ้โหโก
เรียกยายก่อน ยาย
ดีแล้วแหละที่พี่ดำสกัดบอลไว้ได้
ยาย แม่
หาเล่นเอาไง ไปครับวิ่งครับวิ่งเตะไหมเตะไหม
ไหนโดนตีตรงไหน
ไหนใครตี
โอ้ไม่เข้าฮะ
ใครตี ใครตีพ่อตีเหรอ
คราวนี้น่าจะเข้าแล้วมั้ง ส่งให้ฮาแลนด์ด้วยไง
พ่อตีหนูเหรอ
อย่าให้ตี
โอ้โห ไม่เข้า ไม่เข้า
หาวิ่งหาพ่อยังไหวอ่ะ
โอ้โห
ไหนยายตีตรงไหนยายตีตรงไหน
ครึ่งเวลานะครับเนี่ย ผมรู้ว่ามันครึ่งเวลาไง
ยายตีตรงไหน
โป่งไม่เข้า
ตีตรงไหนล่ะตีมือสิ
ฟันเดซามันก็เหนียวอยู่แหละ
ตีมือเลยล่ะ
โอเคครึ่งเวลา ยังไม่จบยังไม่จบมันยังครึ่งเวลา
เรียกพ่อดิ เรียกพ่อก่อนเลย
ตังเรียกพ่อก่อน
ตกกระปุก
โอ้
ตังเรียกพ่อก่อน เรียกพ่อก่อน
ยังไงครับจังหวะนี้
เรียกพ่อก่อน
โอ้โห พี่ดำโดนหลอก
เรียกพ่อก่อน
อ้าวแล้วจังหวะนี้ โรนัลโดฮาแลนด์ไปครับฮาแลนด์วิ่งแล้ว
ซ่อนโทรศัพท์ก่อนไม่ให้เล่นแล้ว ไม่ให้ดู
มันสกัดขาผมจังหวะเนี้ย
ไม่ให้ดู
นั่นไง โอ้โห
ไม่เอาอยากว่างอ่ะ
โดนใบแดงโคตรโง่อะ
ว่างไหมล่ะ
ขออนุญาตคืนคำพูดนะ คราวนี้ไม่เข้าหรอกเชื่อผม
ไม่มีแล้ว
มานะ
แบตหมดแบตหมด
เตะไหม โอ้โห ให้พี่ดำส่งนะ ไม่เข้า แต่ยังไงผมก็ชนะอยู่ดีอะ
แนะนำเองกูแฟนซี่
จริงนะ แล้วพี่ดำได้โอ้พี่ดำเอ้ย นั่นแหละ โอ้
อืม
ฟันเดซา
ไปเชิดไปใส่ สดใส
โบง ออก
กินบ้านอย่าหนมเนี่ยเหมือน นะ
ขนมโบราณ
อย่าไปละไปละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารีวิ
โบราณยาย
ล้วงไปอะไรนักหนาวะนั่น
วตัวผมนะ
ยายพากินขนมโบราณกันลูก
ขนมโบราณอะไรเบียร์ขนมปัจจุบันนี่แหละ
โบราณ
วิ่งครับวิ่งวิ่ง
อ๋อขนมปี๊บเหรอ
<laughs>
ซื้อมาให้พ่อนะ
ไง
เออให้พ่อซื้อมาสิ
ฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์ โอ้ฮาแลนด์โดนแย่งอีกแล้ว น่าไปขายจริงๆ ยังไงครับฟู ส่งให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ไปครับฮาแลนด์ส่งล้ำหน้าล้ำหน้า
เฮ้ย เหลือเวลาแค่4 20 ทีเล่นเลย
เฮ้ ย โอ้ล้ำหน้า โอเค
เย็นนี้ลองกินมันเห็นงู หลังบ้าน
ที่ไหนอ่ะ อ๋อ
เสาอยู่
ล้ำหน้า
งูอะไรลูก
งูดำ
งูเห่าเปล่า
ไงครับโอ้ฮาแลนด์แม่งก็ แย่งไม่ได้นะ มันก็ใช้ลูกหลอกอยู่นั่นเนี่ย แต่มันยังไงมันก็แพ้อยู่ดี โอ้โห พี่ดำ สวย ไปครับ
ลงมาลงมากินนม
ฮาแลนด์ส่งให้โรนัลโดโรนัลโด
มา ลงมา
ผมไม่ได้หมายถึงคริสเตียโนผมไม่ได้หมายถึงโรนัลโดที่มัน อยู่ประเทศโปรตุเกสนะ โอเคจบแมตช์
มันแช่เย็นอร่อย
ผมหมายถึงโรนัลโดที่
อร่อยไหม
ก็เมื่อวานไม่มีใครแช่เลยไง
อยู่บราซิลอ่ะ
ในกล่องยังไงก็อยู่อย่างนั้น
จบแมตช์ผมชนะแบบ
มันต้องแช่เย็นเนี่ย
โคตรชิล
อืมแช่เย็นอร่อย
จริง
เหรอ
ไม่แช่มันก็เละไง
1-0 ไหวชิวจัด
โอ้ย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 
ตูดนะเฮ้ย
แต่โกผมเหนียวไง
เอ้ย
อายเขามั่ง
เข้าใจปะ
โอ้โห
เดี๋ยวลุงแบงค์ก็ไปกินกล่องนึงอ่ะ
ผมชนะ
เดี๋ยวมึงอย่าไปตีมันสิ
แล้วเสีย
ทำไม
งพ่อแม่ผมแม่งก็ดังจังว่า
โอ้โห มันก็รู้ว่าลูกมึงตีไม่ได้อ่ะ
รางวัลระดับโปรมาร์ค
แต่ไม่ได้หรอกพ่อไว้เนี่ย
ทำไม
โอ้โห
มา
ไหวชิวจัดเลย
พ่อไม่ได้ตีพ่อบอกว่าตะเป็นตูดหนูไม่ใส่แพมเพิร์ส
บวก นี่ ผมขออนุญาตใส่โรนัลดินโญ่ก่อนนะ
แม่ไม่อุ้มหรอกแม่ต้องอย่างนี้ถึงจะอุ้ม
ใส่เอ้ย ไม่
เหมือนจะดีอ่ะ
ผมต้อง
ก็ได้
ใส่โรนัลโดกับใส่เอ้ยไม่ใช่ใส่โรนัลดินโญ่
บอกไปหายายไปง้อยายดู มึงไม่ใจนี่หว่า
โรนัลดินโญ่
มันอยู่บ้านไม่ร้อนจัง
ไม่ไง
น้ำกระเด็นเข้า
ประเทศบราซิล
เบียร์เบียร์เบียร์ใจเย็นเบียร์
นี่แล้วผมก็จะสลับกับฮาแลนด์
แดงเอาไปกินกล่องนึง
แต่ตอนนี้ผมยังไม่ขายนะฮาแลนด์อ่ะ
ไม่ยอมมันอ่ะ
เอ้ยหรือว่าขายดิ
เนาะไม่เป็นไร
เอาหลับแล้วมั้งน่ะ
ตอนเนี้ย
ไม่เป็นไร
แม่
ตอนที่กำลังลงอยู่เนี่ย
ใช่ไหม ใครแกล้ง ใครแกล้ง
เรียกพ่อเบลเลย
เรียกพ่อก่อน
แต่มันไอ้นี่ไม่ได้
พ่อก่อน ว่า
เนี่ยเห็นไหมมันต้องให้ฝึก
เออจะเอายาไหนไว้เนี่ย
แต่ผมต้องฝึกกับ
พ่อยังไม่อาบน้ำเลย
ตัวอื่นไปก่อนไง
เอาไปแล้ว
อาบแล้วใส่ชุดเดิม
ไอ้
ผมก็หาตัวอยู่นาน
ทำไม
เออลุงบอกว่าอาบแล้วคนก็อาบแล้วไม่เอา
นี
แกล้งพู
โทรศัพท์น้ำ
่
ดอะไรเนี่ย
ใส่หรอก
แกล้งพูดอะไรเนี่ย
ผมหาตัวนานจริงนะเนี่ยดูดิ
อาบไปจะไม่อาบจะไม่อาบ
ยังหาตัวไม่เจออยู่ดี
เนี่ยแล้วก็ห้องแอร์เป็นหมาเพียบเลย
แต่สุดท้ายก็ต้
โอ้ย
เหม็น
องฝึกกับตัวนะ
ถ้าอาบน้ำมันเหม็น
ไม่รู้มันชื่ออะไร
คนห้องแอร์
คนเหม็นตลอดอ่ะในห้องหนูอ่ะ
เนี่ย ต้องฝึกไง
ผมว่าจะเอาที่นอนนั้นออกนะ
ถ่ายทอ
เราไปซื้อโซฟามาใส่
ด
แล้วแต่
แล้วผมก็จะขาย
โซฟาพี่
ฮา แลน
แต่นอนได้
ไม่รู้ผมจะซื้อมาทำไมผมก็ยังไม่รู้เลย โอเคขายแล้ว
โซฟากำมะหยี่
โอเคครับ
แพงแล้วนะเป็นหมื่นเลย
มันผ่อนเหรอ
มีในวันนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ลงอีกบ๊ายบาย